ภาคประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับได้ขอให้มีการผ่อนปลนบ้างแบ่งโซนนะครับพื้นที่ที่มีความตึงเครียดเนี่ยตามลำดับเพราะฉะนั้นการที่จะคิดที่จะผ่อนปลนอะไรได้เนี่ยก็จะดูตามโซนที่มีความตึงเครียด
สืบเนื่องจากที่ทางพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เปิดเผยกับทางท็อปนิวส์เกี่ยวกับการที่ทางการไทยมีแนวทางผ่อนปรนการเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมตอบคำถามกรณีมีกระแสข่าวญี่ปุ่นกดดันไทยให้เปิดด่าน เนื่องจากต้องนำชิ้นส่วนรถยนต์ที่ผลิตในประเทศกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทยว่ายอมรับว่าก่อนหน้านี้มีประเทศที่ 3 บางประเทศได้ร้องขอให้ไทยผ่อนปรนในเรื่องเปิดด่านจันทบุรีตราดที่อยู่ในจุดที่ไม่สุ่มเสี่ยงเพื่อนำสินค้ามินิแบร์หรือชิ้นส่วนและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีฐานผลิตอยู่ในกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งไทยเห็นว่าประเทศดังกล่าวมีความเดือดร้อนจึงผ่อนปรนเปิดด่านให้ แต่ขอยืนยันว่าเรามีการพูดคุยของทางการไทยไม่ได้ผ่อนปรนในเรื่องของบุคคลให้เดินทางเข้าออกได้ แต่เป็นการหารือการผ่อนปรนเรื่องขนส่งสินค้าโดยไม่ได้ปล่อยแบบเสรี เรามีการกำหนดระยะเวลาเปิดปิดด่านชัดเจน รวมถึงการจำกัดจำนวนเที่ยวที่ประเทศที่ 3 จะส่งสินค้าเข้ามาในไทยอย่างเข้มงวด ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าประเทศญี่ปุ่นกดดันไทยให้เปิดด่าน เนื่องจากต้องนำสินค้าชิ้นส่วนรถยนต์ที่มีฐานผลิตในประเทศกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทยนั้น พลเอกณัฐพลกล่าวชี้แจงว่าก่อนหน้านี้ที่ประเทศไทยและกัมพูชามีความขัดแย้งรุนแรงจนเกิดเหตุปะทะ ซึ่งกัมพูชามีการลอบวางทุ่นระเบิดทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ ถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาโดยที่ผ่านมากระทรวงต่างประเทศของเราได้ร้องขอให้ญี่ปุ่นช่วยมาเจรจากับกัมพูชาเพื่อโน้มน้าวให้มาเก็บทุ่นระเบิด ซึ่งเอกอัครราชทูตที่ประเทศญี่ปุ่นได้เดินทางมาคุยกับกัมพูชา จากนั้นทูตญี่ปุ่นได้มาพบตนและบอกว่าแนวโน้มการเจรจาเป็นไปด้วยดี กัมพูชามีท่าทีตอบรับในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ล่าสุดค่ะทางฮายอาภาพรนักร้องลูกทุ่งชื่อดังถึงกับต้องออกมาโพสต์ตั้งคำถามเรื่องญี่ปุ่นขอให้ไทยเปิดด่านว่าญี่ปุ่นมีส่วนอะไรที่จะต้องให้เปิดด่านเขมรกับไทย แล้วทำไมเขมรถึงต้องฟังญี่ปุ่นสงสัยไหมทุกคน เอาสมองส่วนไหนคิดที่จะเปิดด่าน ถ้าไม่เปิดคนไทยจะอดตายหรอ ก็ไม่ใช่ เท่าที่ได้ยินไม่มีใครอยากให้เปิดนะ ที่ผ่านมายังบอบช้ำไม่พอหรอคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นายเอโนะ อาซุชิ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำกัมพูชาก็เปิดเผยเรื่องของการเปิดด่าน ระหว่างให้สัมภาษณ์กับสื่อกัมพูชาบอกว่าการปิดด่านชายแดนที่ยืดเยื้อระหว่างกัมพูชาและไทยทำให้บรรดาบริษัทต่างๆของญี่ปุ่นตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และการจ้างงานใหม่ๆในกัมพูชาไม่ใช่เรื่องง่ายในสถานการณ์เช่นนี้ โดยประเทศที่ 3 ซึ่งขอให้ไทยและกัมพูชาเปิดด่านท่ามกลางความขัดแย้งที่ยังมีอยู่ก็คือญี่ปุ่นนั่นเอง นายอูเอโนะ อาซึชิกล่าวว่า เข้าใจว่ารัฐบาลกัมพูชาหวังว่าบริษัทต่างๆของญี่ปุ่นในกัมพูชาจะมอบโอกาสการจ้างงานแก่บรรดาแรงงานที่เดินทางกลับมา อย่างไรก็ตามสืบเนื่องจากการปิดด่านชายแดนที่ยืดเยื้อกับไทย บรรดาบริษัทญี่ปุ่นที่ลงทุนในกัมพูชาผ่านนโยบาย Thailand Plus One ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมาก และการขยายโอกาสการจ้างงานใหม่ไม่ใช่ภารกิจที่ง่าย หลังมีแรงงานกัมพูชามากกว่า 800,000 คนที่เดินทางกลับจากไทย ท่ามกลางข้อพิพาทตามแนวชายแดน แต่ทางกระทรวงแรงงานกัมพูชาพบว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆ ที่แรงงานที่เดินทางกลับมาเหล่านั้นจะได้งานทำ นอกจากนี้นายเอโนะยังระบุต่อว่าการลงทุนของญี่ปุ่นภายใต้นโยบาย Thailand Plus One คือการลงทุนในไทยและขยายไปประเทศเพื่อนบ้านที่มีศักยภาพเพิ่มขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้นักวิเคราะห์หลายรายได้เตือนว่าค่าแรงไทยที่สูงกว่าประเทศรอบๆ ซึ่งการเข้าสู่สังคมสูงวัยและการที่เป็นประเทศที่ไม่ได้เป็นฐานผลิตเทคโนโลยี หรือวิ่งไล่ตามนวัตกรรมการผลิตและการพัฒนาแรงงานที่เชื่องช้า อาจจะทำให้ไทยตกขบวนเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติได้ในเร็วๆนี้ นายอูเอโนะยังยืนยันว่าบริษัทญี่ปุ่นบางแห่งกำลังมองหาพนักงานใหม่ และหวังว่าทางกระทรวงแรงงานกัมพูชาจะอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้ ขณะเดียวกันทางรัฐบาลญี่ปุ่นจะพิจารณามอบการสนับสนุนด้านการฝึกหัดอาชีพแก่แรงงานที่เดินทางกลับมา โดยกำลังหารือเกี่ยวกับกรอบเวลาและวิธีการต่างๆอย่างเจาะจงกับฝ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมถึงกระทรวงแรงงานและการฝึกอาชีพของกัมพูชาด้วย